ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ขอให้ดวงวิญญาณของทุกๆท่านที่กล่าวน้ำไปแล้วนั้น ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ดวงวิญญาณของบุคคลเหล่านั้น ที่ผู้ข้าได้กล่าวน้ำไปแล้ว ขอให้มันรับเอาบุญกุศลในมือนี้ คือญาติพี่น้อง ลูกหลานทุกๆท่าน ได้ร่วมกันทำบุญอุทิศ ส่งไปหา ขอให้มามารับเอา ขอให้ดวงวิญญาณของทุกๆคนจงมารับเอานะบัดนี้ด้วยเถิด มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้เพื่อบูชา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอบูชา แด่พระพุทธผู้ ได้ตรัส รู้มา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรม ผู้ ที่นำคำสอนมา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัยผู้ดำรง พระวินัย สาธุ สาธุ สาธุสานะขอหนอ ขอ วันวันดอกทานโต เอิ้นวิญญาณของคุณแม่ และคุณพ่อ ผู้ที่ลาจากโลกนี้ ไปแล้วตั้งแต่นั้ ญาติพี่น้องห่วมบ้านได้จัดแต่งบุญหา ญาติกาวงวา ได้แต่งมาท่านนำเจ้า จัดเป็นบุญแจกข่าว สาปนกิจอุทิศส่ง ลูกเจ้าใจประสงค์อยากให้เจ้าได้ขึ้นสันฟ้า ภายหน้าสู่สวรรค์ ดวง วิญญาณของคุณแม่ ของคุณพ่อเจ้านั้นไปเน่าอยู่แดนใด ได้ยินเสียงขานไขให้ด่วนมาทางพี่ โอกาสนี้ฉันสิได้เฮียกเอิ้นดวงวิญญาณ ให้มาโมทนาการมาลาบุญคุณแก่ ได้ยินเสียงฉันแล้วให้รีบด่วนมา เด้อ ได้ยินเสียงฉันแล้วให้รีบด่วนมาเด้อ ยินเสียงชวนอ่านเอ่ย วิญญาณเจ้าให้ด่วนมา ว่า มาเด้อ ดวงวิญญาณแม่อำพันอุ่นดวงแก้ว พ่อ ใหญ่ตันแม่ใหญ่วินมาลา ปู่เลี้ยงยาจวนอุ่นดวงแก้ว น้ำเพียงขอให้เจ้ายัง มาเด้อ น้ำเพียงฟังให้เจ้าปล่อยลอยมา ลอยมาเอากองบุญสร้างกุศลท่านลูกเจ้าเต็ม เพิ่นได้ย่อยยกให้ มาไว้แต่สิ่งดี ว่า มาเด้อ ดวง วิญญาณของอีแม่คอยนี่เออ ดวงวิญญาณของเจ้าพันไปเน่าอยู่ปันสวรรค์ ดอกยามา เป็นพระพรหมลายหูตาปากสวรรค์สันฟ้า ขอให้มาเดี๋ยวนี้อย่าว่าเพิ่นสนุกอยู่ ยินเสียงเชิญอ้อยบัง วิญญาณเจ้าให้เล่งเตรียม เพื่อแม่ดวงวิญญาณเจ้าพันไปเน่าอยู่เบื้องเขตชายไฟนรก ตกอาบายไฟหล่น ทุกทนทนหอน หลอนได้ยินเสียงตาล ย่ำพระบาลในฟ้าปล่อยมา เด้อ ลอยจากคุณหอพีมาเอาทอนตอนบุญ นับตั้งแต่มือพุ่นที่เจ้าจากตายไป ไอ้กาเวทนาถูกวงขานิ่งอยากเป็นเจ้า คุณแม่เอ๋ย พ่ออยากตายไปด้วยอะไรน้ำและเป็น สวงสีพังแตกหมางคิดน้ำเจ้าผู้มินโม แม่เอ้ยแม่นบางตอนสิได้ให้ก็ว่าจากกัน มาเจ้าน้อไว้ปานกะหวังน้ำทุกวัน อย่าถือสาเรื่องเขา เก็บมาเอากุศล เมื่อตอนใดบ่ยอดท้อเพิ่นยอมไว้แต่ผู้เดียว ว่า มา ว่า มาเด้อดวงวิญญาณของอีแม่ข่อยนี่เออ เหลือว่าดวงวิญญาณของเจ้าเพิ่นไปถืองูงอดเหี่ยวเกี่ยวหาไทยงูบา เหลือเจ้าไปลอง เทพไทยนำตน มาออดดอนยาแค่ขังมาออดบังยาค่า มาออดเขาเทียนทำยาค่าอยากให้ฟังฟื้น อย่าทุกคนหมดเพียรตั้งตน ขอให้ดวงวิญญาณให้วอนมาอย่าคาคาง จบแถลงคำอ่านจะมีวันได้อ่อนแอ จบแถลงคำตันจะมีวันได้อ่อนแอ ดวงวิญญาณมาอ่อนแล้ว ให้สุมเจ้าแม่ลาเอา พี่น้องเอ๋ย ขอให้ดวงวิญญาณ ของคุณแม่อำพันธ์อุ่นดวงแก้ว พ่อใหญ่ตันแม่ใหญ่พิมมาลาปูเลียมยาจวน